โอ้ สวยเลย ของหมูฟาร์มนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งรถตัดหญ้าให้น้องเขา ที่อำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณค่ะ นี่ นี่ ตึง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 
ลองเข้ามา
ตึง นี่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งงานของหมูฟาร์มนะคะ
ช่วงนี้มันจะไม่ขาดบ่อยไง ไม่ค่อยขาดแล้วตอนนี้ต้องปีก็ได้ เวลาปล่อย
ช่างยกให้ดูหน่อยดิช่าง นี่ อันนี้เขาจะไปทำขายพันธุ์นะคะ วันนี้ วันนี้ลูกค้าสั่งพันธุ์ แพงโกล่าพอดีเลย ได้รถใหม่ด้วย ไม่ต้องใช้อีเวียงละ โอเค